ลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนเนี้ย มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ลาภได้ผลจะมีผลประโยชน์งอกงามเกิดขึ้นในดวงชะตายกเว้นอังคารเสียหายนะฮะลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะฮะ ในเดือนกันยายนเนี้ยคุณน่าจะมีการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์อะไรเป็นเรื่องเป็นราวละ ลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีการริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือยานยนต์ครับ เราไปฟังคำทำนายโดยละเอียดกันครับ สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมิถุนนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกันยายนนะครับ ดาวที่สมผุดในกระดานสมผุดณวันที่หนึ่งกันยานะครับนะครับ ลัคนาราศีมิถุนดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพุธตรงนี้นะฮะนะครับ ทีนี้ พุธอยู่ไหนเนี่ย อันเนี้ยไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยนะฮะพุธจะอยู่ไหนพุธอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะ มาดูอังคารดีกว่าไหมครับนะฮะ ดาวอังคารเนี่ย ที่มาทับลักอยู่ในวันนี้เดี๋ยวนี้นะครับ อังคารละเป็นใครมาทับดวงชะตาฉันน่ะมีธุระอะไรกับฉันไหมนะนะครับ อังคารเนี่ยมาจากราศีเมษก่อนเลยนะครับ ภพลาภะครับ ลาภะแปลว่าผลประโยชน์ ลาภะแปลว่างอกเงยนะครับนะฮะมีผลประโยชน์เข้ามาทับดวงชะตาละทีนี้มีลาภมีผลเข้ามาทับดวงชะตาละทีนี้นะครับนะฮะลาภะมาทับลักเนี่ยเหมือนกับ มีผลประโยชน์อะไรบางอย่างเข้ามาให้ฉันมีลาภผลอะไรบางอย่างเข้ามาให้ฉัน นะครับแต่ทีนี้ มิถุนทุกคน ดีเหมือนกันเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับอ้าวทำไมเป็นไม่ได้ล่ะ เฮ้ยดาวจรดาวเดียวกันนะอย่าลืมลัคนาเดียวกันดาวจรเหมือนกันนะลาภะก็ลาภะเหมือนกันนะฮะมันจะดีหรือไม่ดีอีกล่ะมันจะไม่ดีได้ครับมันจะดีได้ครับนะฮะ มันอยู่ที่ว่า อังคารเนี่ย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 อังคารเนี่ย เขา ใส่หมวกอะไรมาบริบทเขาเป็นอะไรมาที่มาทับเนี่ยนะฮะลาภผลที่มาทับเนี่ย เขามาให้คุณหรือมาให้โทษตรงนี้ต่างหากล่ะครับที่ทำให้แต่ละคนมิถุนแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันหรอกครับนะฮะ อังคารเนี่ยให้ดูทักษะก่อนครับนะครับหากอังคารทักษะมาดี อันนี้ก็ถือว่าดีครับ ทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับ บริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีการกินีนะครับ หากเป็นทักษะทั่วๆไปก็บริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ อันนี้เขาเรียกว่าทักษะดีพอมาทับอย่างเงี้ยก็แสดงว่าอังคารมาให้คุณละสิทายได้อย่างนั้นครับนะมีผลประโยชน์เข้ามามีลาภผลเข้ามานะฮะมีความว่างอกเงยที่ดีงามเข้ามาในดวงชะตาชีวิตฉันจะงอกเงยแบบดีงามใช่ไหมชีวิตฉันจะมีคุณประโยชน์ชีวิตชีวิตฉันจะมีผลประโยชน์ที่ดีงามเข้ามาใช่ไหมใช่ แต่หากอังคารนี้เป็นกาลีล่ะ นะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเห็นไหมบริบทต่างกันยังต่างกันแล้ว บางคนอังคารเขาเป็นกาลีเงี้ย กาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอ้าว ลาภผลที่เข้ามาเข้ามาอย่างกาลีเงี้ยนะฮะบางคนก็เรียกว่าทุกขลาภก็ได้ครับ นะฮะลาภที่ได้มาแล้วก่อให้เกิดความทุกข์ นะครับหรือเป็นทุกข์เป็นร้อนเหลือเกินกว่าจะได้ลาภผลเข้ามาตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะผมคิดว่าหากอังคารเป็นกาลกินีเนี่ยนะฮะเหมือนกับ มันจะมีเรื่องทุกข์ร้อนเข้ามาละทีนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะบางคนเขาทักษะมาดีเขาก็ไม่เดือดร้อนบางคนเป็นกาลีเงี้ยฮะ นะครับ เกิดความเสียหายอะไรบางอย่างกับลาภกับผลที่ฉันมีอยู่แล้วล่ะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ทีนี้อังคารนอกจากเป็นลาภผลแล้วเขามาจากพิจิกด้วย นะครับ ที่พิจิกเนี่ยคือเจ้าเรือนอริครับ อริอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคอริแปลว่าภาระหนี้สินอริยังแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย นะฮะ หากอังคารเป็นกาลีแล้วเนี่ยฮะอังคารเป็นกาลีนะฮะ ลาภผลผลประโยชน์ที่เข้ามาจะเกิดความเดือดร้อนนะจะมีจะเกิดเรียกว่าชีวิตของลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนเนี่ยจะเกิดความเดือดร้อนด้านลาภผล นะครับผลประโยชน์ที่เข้ามานำความเดือดร้อนมาให้อริด้วยนะอย่าลืมอริเป็นกาลีด้วยนี่นะฮะอริคือปัญหาชีวิตฉันจะต้องเจอกับปัญหาชีวิตฉันจะต้องเจอกับอุปสรรคชีวิตฉันจะต้องเจอกับภาระหนี้สิน หรือชีวิตฉันเจอกับคำว่าเจ็บไข้ได้ป่วย นี่คืออังคารที่เสียหายแต่ถ้าอังคารไม่เสียอริก็อริเถอะอ่านะเกิดอังคารเป็นสีเงี้ยสิริมงคลเงี้ยนะฮะ อริเป็นสีมาทับรักเงี้ยนะฮะ ปัญหามีครับไม่ใช่ไม่มีครับแต่เหมือนกับว่า คุณช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างสักนิดนึงก่อนได้ไหม เมื่อคุณแก้ปัญหาแล้ว คุณก็จะได้ผลประโยชน์คุณก็จะได้ลาภได้ผลเป็นรางวัลนี่คืออังคารที่ดีงามครับทีนี้เรามาดูซิ ดาวประจำตัวคุณอยู่ไหนนะเรามาดูก่อนทีแรกอังคารมาทับเนี่ยเอาเรื่องก่อนละนะมาดีมาร้ายก่อนมาดีก็อย่างที่ถ่ายมาร้ายก็อย่างที่บอกนะครับทีนี้ดาวประจำตัวคุณอ่ะคือดาวพุธวันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในราศีสิงห์ภพสหัชชะครับ นะครับ สหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารครับ นะสหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารทีนี้อ๋อฉันมีเรื่องติดต่ออะไรบางอย่างนั่น นะพอติดต่อแล้วไงติดต่อแล้วลาภผลก็จะเข้ามาอย่างนี้ถ่ายได้อย่างนี้ครับ นะแต่ ติดต่อในที่เนี้ยช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก่อนได้ไหมแล้วค่อยนำลาภนำผลหรือถ้าอังคารมาร้าย เกิดความเสียหายเกิดปัญหาเกิดภาระหนี้สินเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยฉันก็ต้องไปติดต่อเพื่อเพื่อแก้ไขปัญหาที่เสียหายจากอังคารนำมาให้อย่างนี้ครับผม นะครับ ทีนี้ ดาวพุธเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ย เขายังมาจากที่ราศีกันด้วย ภพพันธุครับ พันธุแปลว่าญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ พันธุแปลว่าครอบครัวก็ได้นะครับ พันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์อย่างนี้ก็ได้นะครับคุณมาอยู่ในภพการติดต่อพันธุก็อยู่ในภพการติดต่อนะฮะหรืออาจจะเรียกว่า มีการติดต่ออะไรให้กับญาติผู้ใหญ่ อ่ามีการติดต่ออะไรให้กับญาติผู้ใหญ่มีการติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับคนใกล้ชิดมีการติดต่ออะไรกับญาติเพื่อนสนิทอย่างนี้ก็ได้ครับนะฮะเขาอยู่กับอาทิตย์ อาทิตย์ก็เป็นเจ้าเรือนที่ราศีสิงห์ฉันอยู่ตรงนี้อาทิตย์บอกฉันอยู่ตรงนี้สหัชชะฉันก็อยู่ตรงนี้นะฮะสหัชชะอย่างที่บอกครับ จะเป็นเพื่อนเป็นญาติคนใกล้ชิดสนิทสนมหรือติดต่อประสานงานใดๆนี่คือสหัชชะทั้งหมดในเดือนกันยายนลัคนาราศีมิถุนนะฮะเป็นเดือนของการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ต่างๆนานา นะครับถ้าติดต่อเรื่องดีแสดงว่าอังคารเขามาดีหากมีการติดต่อในเรื่องที่ไม่ดีแสดงว่าอังคารเขาก็น่าจะมาร้ายแล้วล่ะ นะครับนอกจากทักษะแล้วเนี่ย มันยังมีคำว่าดาวเดิมด้วยนะ นะครับบางทีอังคารมาไม่เสียหรอก นะอังคารมาไม่เสียหรอก แต่แต่ที่ลัคนาเดิมเนี่ย มีอะไรเสียเสียอยู่ไหมอ่าบางคนน่ะลัคนาเดิมเขามีอะไรเสียเสียอยู่อังคารมาก็มาเล่นงานเขาให้สิ บางคนอังอังคารมาเนี่ยทักษะเขาเสียก็จริงแต่อะไรฮะแต่ที่ตรงนี้ไม่มีความเสียหายเนี่ย เผลอๆมีอะไรคอยช่วยอยู่ด้วย อังคารที่เป็นกาลีเข้ามา กาลีเข้ามาคือเอาปัญหาเข้ามาแต่อะไรฮะแต่มีคนช่วยผ่อนปรนมีคนช่วยแก้ไขปัญหาทำให้สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆนานาไปได้ตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะเราเห็นแค่ดาวจรนะอย่าลืม ในการทำนายดวงจริงเนี่ยมันต้องมีดาวเดิมประกอบแล้วก็ดาวจรมาเทียบแล้วก็ลงศาสตร์อื่นๆแล้วก็ลงทักษาถึงจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดออกเป็นคำทำนายได้นะครับนะเราเห็นดาวจรเนี่ยเราทายได้แค่ครึ่งๆกลางๆแค่นั้นแหละครับจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเสียไม่ได้ครับยืนยันครับเพราะแต่ละคนเนี่ย มีจุดตั้งต้นที่ไม่เหมือนกันแต่ละคน นะจรก็ไม่เหมือนกันทักษะไงที่ไม่เหมือนกันดาวเดียวกันนี่แหละแต่บริบทไม่เหมือนกันเดิมก็ยังไม่เหมือนกันอีกมันทำให้มิถุนแต่ละคนในเดือนกันยายนเนี่ยก็มีเรื่องต่างๆนานาแต่แต่แต่หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องลาภผลผลประโยชน์เข้ามาล่ะครับอยู่ที่ว่าไอ้ลาภผลเนี่ยเข้ามาดีหรือร้ายล่ะนั่นแหละนั่นแหละไอ้ปัญหาที่เข้ามาปัญหาเนี่ยมันมีทางแก้นะปัญหาเนี่ยแก้ยากชะมัดญาติเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในเดือนเนี่ย ในเดือนกันยาเนี่ยนะฮะตัวคุณไปอยู่ในภพการติดต่อร่วมกับพันธุเนี่ยนะฮะบางคนก็อาจจะติดต่อเรื่องของเรื่องบ้าน เรื่องที่ดินเรื่องยานยนต์ นะฮะเรื่องญาติผู้ใหญ่ เรื่องญาติในครอบครัวหรือติดต่อให้กับเพื่อนยังได้เลย นะฮะติดต่อเรื่องอื่นๆให้กับเพื่อนที่เป็นสนิทกับเพื่อนสนิทฉันน่ะมันมีธุระฉันจะช่วยเขาละ อย่างนี้ก็ถ่ายได้ นะอย่างนี้ก็ถ่ายได้นะครับทีนี้ ดาวประจำตัวคุณมาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ให้ระวังอะไรครับ ให้ระวังเพื่อนหรือญาติ นำความเดือดร้อนมาให้ครับ นะแล้วคุณต้องไปช่วยเขาแก้ไขอะนะครับหรืออาจจะเรียกว่าคนใกล้ชิดก็ได้หรือคนในครอบครัวก็ได้ นะฮะมีเรื่องเดือดร้อนอะไรบางอย่างแล้วล่ะแล้วคุณต้องกับ ต้องไปแก้ไขให้เขาอะไปช่วยเขาอะ อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะทีนี้เรามาดูดาวศุกร์กันนะฮะดาวศุกร์มาอยู่ในภพพันธุดาวศุกร์เป็นใครก่อน ดาวศุกร์เนี่ยมาจากราศีตุลครับ ภพปุตตะครับ นะฮะปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่าบุตร บริวารครับนะฮะปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร บุตรบริวารฉันมาอยู่ในพันธุนะบุตรบริวารฉันมาอยู่ในพันธุในเดือนกันยายนคุณอาจจะต้องติดต่อสื่อสารเรื่องของถิ่นอยู่อาศัยให้กับบุตรบริวารก็ได้นะครับ นะจะเป็นเรื่องของถิ่นอยู่อาศัยเฉยๆหรือ บุตรบริวารฉันมีปัญหาภาระหนี้สินที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือยานยนต์ฉันก็ต้องคอยแก้ไขให้เธอใช่ไหมทายได้อย่างนั้นครับหรือปุตตะมันแปลว่าการริเริ่ม การลงทุนก็ได้ครับนะฮะอาจจะเรียกว่าในเดือนกันยายนเนี่ยลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เรียกว่าฉันได้มีการริเริ่มอะไรเกี่ยวกับพันธุ นะครับริเริ่มพันธุเป็นไงฮะ ซื้อบ้านใหม่ริเริ่มไหมล่ะนะนะฮะซื้อบ้านใหม่ริเริ่มไหมซื้อที่ดินใหม่ริเริ่มไหมซื้อยานยนต์ใหม่ริเริ่มไหมริเริ่มลงทุนบ้านที่ดินยานยนต์ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถได้ทั้งนั้น ได้ทั้งนั้นจะซื้อให้บุตรบริวารก็ได้นะครับหรือซื้อให้ตัวเองก็ได้นะครับ ตรงนี้ทายได้อย่างนั้นครับเพราะว่าตัวเองก็มีลาภะเข้ามาเหมือนกับมีผลประโยชน์เข้ามาฉันก็เลยมีการริเริ่มลงทุนอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะฮะริเริ่มเนี่ยริเริ่มบ้านที่มีอยู่ทำเป็นร้านค้าได้ไหมไอ้ที่ดินที่ว่างเปล่าเนี่ย นำออกให้เช่าได้ไหม นะครับนะครับหรือริเริ่มลงทุนเกี่ยวกับยานยนต์เนี่ย บางคนก็อาจจะซื้อยานยนต์ เพื่ออะไรฮะเพื่อมาประกอบกิจการตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับหรือหรือหรือบางคนบอกไม่ได้ประกอบกิจการหรอกซื้อรถมาทำไมเอาขับไปเรียนเอาขับไปทำงาน อย่างนี้ก็ได้ริเริ่มไงลงทุนไงนะฮะเออขึ้นรถไฟฟ้าเออหลายตังค์เหมือนกันแฮะเอ้ยนั่งแท็กซี่นั่งรถเมล์ร้อนลำบากลำบนเฮ้ย เลิกงามยามดีออกรถใหม่สักคันดีไหมเพื่ออะไรฮะจะขับไปเรียนจะขับไปทำงานเพื่อความสะดวกของฉันตรงนี้ก็เป็นการริเริ่มเกี่ยวกับพันธุร่วมด้วยอย่างนี้ก็ถ่ายได้ซื้อรถใช้ในงานนะฮะบางคนก็ไม่ได้เรียนฮะ ขับไปทำงานบางคนไม่ได้ขับทำงานซื้อรถมาเพื่อเอาไปใช้ค้าขายซื้อรถมาเอาไปส่งของอะไรเงี้ยได้หมดอะริเริ่มลงทุนอะ มีคำว่ายานยนต์เข้ามาร่วมพันธุเข้ามาร่วมนะฮะเช่าที่ เช่าบ้านเปิดสำนักงานเช่าร้านค้าได้หมดเห็นไหมต่างกันไหมรายละเอียดมันต่างกันแต่มันอยู่ในหัวข้อนี้แหละอย่างนี้เป็นต้นทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ย นอกจากเป็นการริเริ่มมาจากตุลแล้วหากบางคนดาวศุกร์เข้ามาจากพฤษภล่ะ ภพวินาสนะครับภพวินาสนะวินาสนะแปลว่าอะไรก่อนวินาสนะตรงตัวก็วินาสนะก็เสียหายล่ะครับวินาศสันตโลนี่แหละครับ นะฮะ วินาศเนี่ยทายดีก็คือต่างถิ่นแดนไกลครับหรือ ทำอะไรอยู่เบื้องหลังครับ วินาศเหมือนกันมาอยู่ในพันธุนะฮะมาอยู่ในพันธุตีความได้เยอะตีความได้เยอะครับเช่น ถ้าทายเสียล่ะอ่าทายดีทีหนึ่งทายร้ายทีหนึ่งช่องผมนะอย่าลืมนะฮะ ถ้าเกิดความเสียหายวินาศมาสู่พันธุเฮ้ย เกิดความเสียหายอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัวหรือญาติผู้ใหญ่ฉันไหมฉันก็เลยต้องวิ่งแจ้นไปติดต่อสื่อสารสิอย่างนี้ก็ได้ นะฮะเฮ้ยบ้านที่ดินยานยนต์เฮ้ยมันเกิดความเสียหายฉันก็ไปติดต่อติดต่อแล้วฮะอาจจะติดต่อช่างมาซ่อมก็ได้ นะครับหลังคารั่วติดต่อช่างมาอ่านะฮะ วัดเขตที่ดินหน่อยซิมันมีปัญหาต่อกันเนี่ยวัดเขตให้มันแน่นอนสิอย่างนี้ก็ได้ ยานยนต์ฉันมีปัญหามีความเสียหายเอาติดต่อช่างซ่อมซิอย่างนี้ก็ถ่ายได้นี่ก็คือวินาศนะมาในพันธุเกิดความเสียหายเกี่ยวพันธุนะอยากจะเป็นญาติผู้ใหญ่บ้านที่ดินยานยนต์เกิดความเสียหายฉันก็จะติดต่อแก้ไขปัญหานี้อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ แล้ววินาศนะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลล่ะนะฮะอาจจะเรียกว่ามีเหตุอะไรอ่ะ อาจจะบางคนมีเหตุอะไรต้องไปพักพิงในถิ่นแดนไกลก็ได้ครับ อยู่กรุงเทพไม่รู้แหละมีเหตุต้องไปนอนต่างจังหวัดน่ะ หรือบางคน อยู่เมืองไทย ได้มีเหตุย้ายหรือว่ามีเหตุจะต้องไปพักพิงที่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ได้ นะครับไปเที่ยวก็ได้นะครับอันนี้ดาวจรอย่างเงี้ยไปเที่ยวก็ได้หรือบางคนหนักกว่านั้นไปอยู่เลยก็ได้ครับ ย้ายถิ่นอยู่อาศัยไปอยู่ทางไกลอะครับ นะฮะมีคำว่าต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาร่วมในเรื่องของที่พักอาศัยอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะเรียกว่ามีเกณฑ์ฉันจะต้องห่างไกลจากครอบครัวฉันน่ะพันธุแปลว่าครอบครัวไงมีเหตุห่างไกลจากครอบครัวฉันเพื่อไปกระทำอะไรบางอย่างอย่างนี้ก็ทายได้ครับ นะครับหรือ ต่างที่เบื้องลึกเบื้องหลังอะเบื้องลึกเบื้องหลังนะฮะเบื้องลึกเบื้องหลังนะฮะ ไอ้คำว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมาสู่พันธุเนี่ย นะฮะ อาจจะเรียกว่า ยานยนต์ก็ได้เบื้องลึกเบื้องหลังนะฮะใช้ยานยนต์ เพื่อประกอบกิจการอะไรนะเลิกงานแล้วใช้ยานยนต์ประกอบกิจการงานอย่างนี้ก็ได้ครับเบื้องหลังไงเบื้องหน้าฉันทำงานงานเบื้องหลังอาจจะใช้ยานยนต์ส่งของนู่นนี่นั่นวิ่งส่งเอกสารหรือวิ่งส่งสินค้าอะไรก็แล้วแต่ก็ถ่ายได้อย่างนั้นครับนะเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะคือทำอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะทำอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะบ้านที่มีอยู่เงี้ยทำอะไรอยู่เบื้องหลังบ้านที่มีอยู่เฮ้ยพัฒนาให้มันเป็นสต็อกสินค้าหรืออะไรได้หมดได้หมดเบื้องลึกเบื้องหลังครับ อย่างนี้เป็นต้นครับทีนี้ ในส่วนของพระรหัส พระราหูและพระเสาร์เนี่ย นะครับ ผมได้ทำคลิปแยกไว้แล้ว นะฮะผมได้ทำคลิปแยกไว้แล้วลัคนาราศีมิถุนทำนายหกเดือนหลังของปีหกเจ็ดนะเรียกว่าทายกันหกเดือนหลังเลยนะผมใช้ดาวพระรหัสราหูพระเสาร์เป็นจุดตั้งต้นในการทำนายเพราะเขาเป็นดาวปี เมื่อเป็นดาวปีอยู่ตรงไหนก็อยู่เป็นปีๆฮะฉะนั้นเราสามารถทายยาวๆได้นะคุณสามารถดูคลิป หกเดือนหลังของลัคนาราศีมิถุนโดยใช้ดาวตรีเทพเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นในการทำนายและดูดาวเดือนในเดือนเดือนนี้ ประกอบกัน คุณก็จะได้ทั้งดาวเดือนและดาวปีมารวมกันออกเป็นคำทำนายของเดือนกันยายนตรงนี้ก็น่าจะเกิดประโยชน์อยู่ นะครับสรุปว่าลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนเนี้ย มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ลาภได้ผลจะมีผลประโยชน์งอกงามเกิดขึ้นในดวงชะตายกเว้นอังคารเสียหายนะฮะยกเว้นอังคารเสียหายหากอังคารไม่เสียหายจะมีผลประโยชน์เข้ามาครับ นะฮะจะมีเขาว่าชีวิตฉันจะงอกเงยดีงามอะไรเข้ามาชีวิตฉันจะมีลาภผลเข้ามาแต่หากอังคารเสียนะฮะลาภผลนั้นจะเป็นทุกขลาภทันทีเลยนะได้มาแล้วเป็นทุกข์ไปได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นทุกข์ชะมัดได้มาแล้วโอ้โหเผือกร้อนเลยทุกข์ใจชะมัดญาติเลย นะครับหรือทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสแล้วถึงจะได้ลาภได้ผลมาอย่างนี้ก็ได้นะฮะแต่มีข้อแม้ว่าช่วยแก้ปัญหาคือก่อนจะได้ลาภผลน่ะ รบกวนแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก่อนได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะฮะ ในเดือนกันยายนเนี้ยคุณน่าจะมีการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์อะไรเป็นเรื่องเป็นราวละ อาจจะติดต่อโดยมีคำว่าญาติหรือเพื่อนเข้ามาร่วมในการติดต่อตรงนี้ก็ได้ครับนะฮะหรือติดต่ออะไรให้กับญาติให้กับเพื่อนติดต่ออะไรให้กับญาติผู้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้ครับลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีการริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือยานยนต์ครับ น่าจะอยู่อย่างนี้สำหรับลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายนนะครับ สวัสดีครับผม